สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะสำหรับคนที่เกิดปีวอกชาวปีวอกทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่bowe64 Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็น general reading นะคะข่าวดีอะไรรอคอยชาวปีวอกอยู่ในเดือนตุลาคมนะคะ งานเงินสุขภาพโชคลาภความรักนะคะ มาดูว่าไพ่จะบอกอะไรคุณบ้างนะ ใบแรกขึ้นมาเลยค่ะ The Wheel of Fortune นะคะ ว้าว ดวงของคุณกำลังจะรุ่งมากนะคะ ดวงกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีความสุข The Wish Card ความสมหวังบางอย่างเข้ามานะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะในนั้นมันมีเหมือนวิกฤตในโอกาสบางอย่างเข้ามาหาคุณ คุณจะรู้สึกว่า เหมือนก่อนหน้านี้ก็กดดันมีการทะเลาะกันกับใครนะคะ หรือว่าคุณพยายามแก้ไขปัญหานะคะ กดดันน่าดูแก้ไขปัญหาเงินกับงานอย่างเงี้ย แต่ในเดือนนี้นะคะ ความสมหวังเข้ามาแทนนะคะ แต่ระวังในเรื่องของแบบการทำงานหนัก เพราะว่าบางทีอาจจะไม่มีใครแบบว่าเห็นด้วยกับคุณ หรือว่าช่วยเหลือคุณ อาจจะต้องเป็นคุณเท่านั้นที่จะต้องทำด้วยตัวของคุณเองนะคะ เอาแหละ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงที่ติดอยู่ในพันธนาการบางสิ่งบางอย่างออกมาจากดงปัญหาไม่ได้นะคะ พยายามแก้ไขปัญหาในเดือนนี้นะคะ ใช้สติเยอะๆ รู้สึกว่าเบื่อนะคะ รอคอยคำตอบ รอคอยทางออก เบื่อที่จะออกมาจากสิ่งที่มันจำเจนะคะ เอาโอกาสหนึ่งถ้วยมาแล้วค่ะ โอกาสในเรื่องของการศึกษา โอกาสในเรื่องของความรัก love กำลังเข้ามาหาคุณนะคะกำลังจะมีความรักเข้ามานะคะ โดยเฉพาะชาวธาตุลมนะคะกำลังจะเข้ามา เขาคนนี้นะคะ ก็เปิดใจคุยนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนาะความรักกำลังมา บางคนก็อาจจะมีการแบบได้ไปสัมภาษณ์งาน หรือว่าได้ข่าวในเรื่องของการเรียนเข้ามาด้วย แต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดสำหรับคุณหมอโบมองเห็น บางคนมีกำแพงนะคะ มีกำแพงไม่ค่อยอยากจะเปิดรับโอกาสสักเท่าไหร่ มีcomfort zone สูงว่างั้นเถอะเออช่วงนี้อยากปลีกวิเวกสันโดษนิดนึงนะคะ แต่ในพื้นดวงของคุณในเรื่องของโชคอาจจะเป็นโชคในเรื่องของความรักโชคดีเกี่ยวกับความรักหรือว่ามันมีเหมือนโชคลาภก็ได้นะคะ โชคลาภก็ได้เหมือนรอคอยบางอย่างคุณจะได้คำตอบ เอาละค่ะ เด่นแล้วคือ a new love ของคุณนั่นแหละ ความรักรักใหม่กำลังจะเริ่มขึ้นนะคะ ส่วนบางท่านก็กำลัง holding on กับความสัมพันธ์ที่แก้ไขปัญหากันอยู่นะคะ forgive and forget นะคะ ถ้าอยากจะไปต่อก็ต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัย แล้วก็ลืมเรื่องราวที่มันผ่านมาในอดีตนะคะ มาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรคุณนะคะสำหรับคนที่เกิดปีวอกนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไร Surrender มีบางสิ่งบางอย่างที่ผลักให้คุณจนมุม คุณต้องยอมที่จะเยียวยานะคะ ยอมที่จะเอ้ยร่างกายมันไม่ดีสุขภาพไม่ดีนะคะ ต้อง healing ต้องเยียวยาต้องรักษานะคะ จะเป็นเดือนที่คุณจะต้องพยายามที่จะเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะเนาะเข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วก็เข้าใจสถานการณ์รอบ